ครับขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่า ของผมทั้ง สองหมื่นสามพัน กว่าท่านนะครับในเทคไลน์นี้ ในเช้าวันหยุดวันมงคลวันมหามงคลวันพืชมงคลนะครับ วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมได้อัญเชิญเหรียญสำคัญขององค์บูรพาจารย์นะครับ จังหวัดหนองคายนะครับ นั่นคือเหรียญหลวงปู่เหรียญวรลาโภนะครับ วัดอรัญญบรรพต อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่เรียกว่าเหรียญซุ้มเรือนแก้ว หรือจะเหรียญเรียกว่าเหรียญรุ่นอยู่เย็นเป็นสุขครบ แปดสิบหก ปีอายุวัฒนมงคลองค์หลวงปู่เหรียญวรลาโภก็ได้นะครับ เพราะด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงปู่เหรียญวรลาโภนะครับ ประทับนั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับ ตามที่ เอฟ ซี เห็นบนอาสนะของท่านและรองรับด้วยตั่งขาสิงอีกชั้นหนึ่งนะครับ ตรงด้านหน้าอาสนะจะเรียกข้อความหลวงปู่เหรียญวรลาโภนะครับ ตรงด้านนอกองค์หลวงปู่มีซุ้มเรียกว่าซุ้มเรือนแก้วอยู่นะครับ ตามที่ เอฟ ซี เห็น ซุ้มเรือนแก้วเป็นซุ้มที่ประกอบด้วยลายกนกนะครับ คู่ด้านล่างนะครับเป็นช่อขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีลายกนกโค้งขึ้นไปเป็นรูปซุ้มนะครับ ตามที่ เอฟ ซี เห็น แล้วมีซุ้มภายนอกด้วยนะครับ เหรียญนี้จึงจัดเป็นเหรียญสวยและเหรียญชัด เป็นเหรียญทองแดงที่คมชัดเข้มขลังด้วยบารมีขององค์หลวงปู่เหรียญวรลาโภนะครับ องค์บุรพาจารย์ซึ่งเป็น ลูกศิษย์ขององค์หลวงปู่มั่นภูริทัตเถระนะครับโดยตรงสายตรงเลยนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ในการมารับชมเหรียญนี้จะสร้างเมื่ออายุวัฒนมงคลแปดสิบหกปีองค์หลวงปู่เหรียญวรลาภเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านและฝากช่วย Subscribe ช่วยแชร์และขยายงานพระเครื่องวัตถุมงคลและเหรียญสำคัญด้วยนะครับผมจะนำเอาวัตถุมงคลที่มีคุณค่าและมีมูลค่ามารีวิวอย่างต่อเนื่องนะครับเอาละครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมจะให้ เอฟ ซี ชมด้านหลังเหรียญนะ ชมด้านหลังเหรียญพร้อมกันนะครับ ด้านหลังเหรียญยิ่งคมชัดมากๆเพราะตอกโค้ดสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับชัดเจนเลยแล้วประทับเครื่องอัฐบริขารซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของการจัดสร้างเหรียญพระสายป่าหรือพระธรรมยุตตนิกายนะครับต้องมีเครื่องอัฐบริขารแต่มีบางเหรียญของหลวงพ่อคูณปริสุทโธที่ท่านมีเครื่องอัฐบริขารอยู่ด้านหลังนั่นเป็นการยกย่องให้เกียรติท่านในฐานะองค์บุรพาจารย์ที่เป็นสุดยอด แห่งทุกสายนะครับ เหรียญนี้จารึกคำว่าฉลองอายุครบแปดสิบหกปี และมี ยันขนาดใหญ่ตรงกลางและมียันประกอบล้อมรอบอยู่จารึกข้อความ อยู่เย็นเป็นสุขนะครับขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขตามชื่อของเหรียญ วัดอรัญญาบันอรัญญบรรพตอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนะครับแปดมกราคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับขอบคุณ เอฟ ซี อย่างมากในการเข้ามารับชมและฝากช่วยแชร์เทคไลน์นี้ด้วยนะครับฝาก Subscribe ขยายงานพระเครื่องด้วยนะครับ ครับขอบคุณ เอฟ ซี ในการเข้ามารับชมในไลฟ์นี้นะครับผมขออนุญาตปิด stream ไลฟ์นี้นะครับขอบคุณครับ